วัสดีครับผมกับมือนี้ครับผมเนาะผมก็อยู่ที่วัดปู่ไชยวานครับผม จะมาตามตัวเลขให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับผมเด้อ ก็มาพอครับผมเนาะลุงประดิษฐ์ครับผม
เล่ามันคนหลายไปเล่าเลยนั่น
นี่ครับ
คนหลายเล่าเลยกลับนอนบ่ล่ะ
มาพอปูลมไส้ครับผมเนาะ
ก็อยู่กันแม่บอกกันโลด ผมเฮ็ดแผงคือหยังเด้เลขงวดนี้
แข็ง
แผง เฮ็ด
แข็งหรือแข็ง
เฮ็ดแผง เฮ็ดหนีตำราเนี่ย
เห็นบ่พอ
แข็งยังว่า
คนที่บ่ถือเลขเนาะเป็นจังซั่น
ต้องบ้านแล้ว
ซากถือแล้วเฮ็ดไปตัวเดียวตัวเดียน
เออเฮ็ดเปลี่ยนไปจังซี่แหละเจ้าขอกันนำเขานั่น
เออเออเออ
นั่นเอา
แต่เจ้าว่า
อยากได้เงิน
แต่
ได้ปูเบิ่งเด้อครับผม คือว่าหมานคือว่าหมานแท้
อย่าไทยเอา
นี่ครับผมเนาะ ยิ่งข่าวว่าหมานแห้งครับผมปูครับผม
แต่เจ้าว่านั่นยังล่ะ
ยินว่าถือเป็นล้านครับผมเด้อ
แต่เจ้าว่านั่นนั่นอันนั้น
อ๋อเจ็ดสองครับผมเนาะ
สองสองสามสี่กับบ่แม่นมาไล่เบิ่งแล้วมันบ่แม่น
นี่หยังกะซั่น
เอาสามนี่ก็สามเป็นหกแล้วแม่นบ่
เออ
นี่ครับผมเนาะ
สองก็เป็นสี่แล้วมาใส่กันก็เป็นศูนย์ตัวแม่นบ่
วิ่งหนึ่งกับเจ็ดครับผมเนาะเจ็ดสอง
มาบวกกัน โอ้ยหาว่าไปเลย
หาเว้าเลยเอาอันตัวท้าย
สามเจ็ดสองหาหนึ่งสามหาหนึ่งครับผมเนาะ
เอาไปตรวจมาเบิ่งแม่ว่าบ่เสีย
คูณสามแม่
บ่แม่นคูณบวกแม่
บนครับผมเนาะ
เอาคูณเลยมาบวกแม่
บ่บ่บ่
บน มาพอ
เจ้าเว้าไปเดี๋ยวเดี๋ยว
มักมาพอ
ฮะ
หลักแสน
เจ้าเว้าไปเลย
ตัวใด
บวกกันหลักหน่วยลางบวกกัน
เออหลักแสน
เออนั่นแหละมามาเบิ่ง
นี่ครับผมเนาะ
อาจารย์สิบอกเพิ่น
แล้วปูครับผมบนเนี่ยปูเออล่างเนี่ยปู
โอ้ไปข่อยไล่ไปนำ
นะ
ล่างเนี่ยบนเนี่ย
นี่ก็ข่อยสิบ่ถือเลขเจ้าบัดนี้
ลางอยู่ในใจนี่ละ
ล่างในใจครับผม
ชักบ่บัดนี้
<laughs> ล่าง
ก็ข่อยก็ข่อยสิบ่ถือเลขอยู่อย่างนี้
ลางอยู่ในใจเนี่ยเด่นแล้วซื้อแล้วพร้อม
อืม
นั่นมาปูปานครับผมเนาะ
สิมานั่นนั่นให้ได้ข่อย
ใส่เบิ่งกันนะ
นิ่งคาครับผมนั่งคุยเมื่อกี้ครับผมเนาะถึงเป็นลานครับผม
เผยเพได้บัด นี่
ปูช่วยว่า
เบิ่ง อืม
นี่ครับ
นี่
เอา
สามนี่สามบวกสามมันบ่
อืม เออเดี๋ยวหก
ได้หก
อันนี้
สองบวกสองได้สี่
เอา เอาตัวพี่ที่เด้
เออ สิไปคูณหยังนี่บ่เหลวที่แม่
บ่เอาตัวนี้ที่เด้
จังซั่นแหล้ว
เฮ็ดให้ข่อย เผนี่นี่
ผมเอาแต่ตัวนี้ดิ
บ่แม่นบ่แม่น
กับตัวนี้ดิ
แม่นเขาบ่ได้เอาหน่วยบนเนี่ยเขาเอาหน่วยล่าง
พี่ พี่
อืม หน่วยราง
เออหลักแสนนี่
สองสิบ
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนนี่
ศูนย์หนึ่งสองมันตัวซั่น
ศูนย์หนึ่งสอง
ก็ศูนย์หนึ่งสองก็เฮ็ดศูนย์หนึ่งสองให้พระเจ้ามาบอกว่าสองสามสี่บัดนี่ข่อยสิเผลอนี่นี่ ข่อยเอาจับศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองแล้ว
อืม
อืม
นั่นล่ะโอ้ยพ่อใหญ่หวีมาดันกูเห็นเนาะบัดนี้เนี่ยบ่เห็นเอาคูณตัวใดเนาะบัดนี้ก็เผลอไปนำเด้บัด เออ ว่าไปทางไหนต้องได้เนาะบัด
นี่เตปู
ไปไปนั่นละ
นี่เตปูเก็ตสองนี่เตปู
บ่ต้องขึ้นป้ายดอกอันท้ายท้ายรอดพหัสท้ายรอดนั่นน่ะ
วงกลมครับผมเนาะ วงกลมเก็ตสองครับผม
อ่าแค่ได้ก็เอารอดพิจารณา
คือดังเทปูครับผมปู เห็นเจแดงก็เดือดตะกาวเมาแล้วครับผมเจ็ดสองครับผมเนาะ
อ่า
บุ้ยมึงบุ้ยมึงสื่อแล้วครับผม
ถ้าซื้อเลขบ่
มันต่ำกันกับค่ายลมไส้อะ
ถ้าซื้อเลขบ่ติดหนึ่งกับเจ็ดนี่บ่ได้ดอกคนในโลกนี่
อ่า ค่ายมันต่ำกันกับค่ายลมไส้เลยนะ
นั่นมาปู อ่าครับผมเนาะถ้าไม่มีหนึ่งกับเจ็ดปูว่า
ค่ายลมไส้กับตัวนั้นละ
บทสี่ครับผมเนาะแต่ไม่มีสองตัวนี้ อ่านี่ครับ หนึ่งเจ็ดนะผมเนาะหนึ่งกับเจ็ดครับผมเรียนเจ็ด บนอย่างเดียว นี่ครับผมเนาะ เป็นได้ปูอะปูครับผมข้างแต่สามแปดแปดสามปู
คักฮอดสามตัวพุ่นแล้ว
นั่นบอกครับผม
ปล่อยห้าสามแปดสี่สามแปดห้าสามแปดเนาะ
ปาสี่สามแปดห้าสามแปดครับผม
ยินถือย่ำย่ำก็ให้เบิ่งแล้วนั่นเด้
ครับผมเห็นอยู่ครับผมปู
นั่นล่ะบินบินหน่อยๆเด้หั่น
ห้าแปดสามสอง
นั่นบ่ปู ป้าครับผมเนาะ
อืม
จับไปเรื่อยๆ
นี่
ห้าเจ็ดเด้
เจ้าจะมาว่าชี้เก้าเก้าชี้เลยเก้าก็บ่มีชี้ก็บ่มีมันจะหักข้อเจ้าอย่างนี้แล้ว
อืม
ว่าคอยเผลไปเลยไหม อืม นี่เดี๋ยวก็คอยจะบ่ถืออีก เป็นจังซี่แล้ว
ถือปูมันนี่ปูเก็ตสองนี่ปู
เจ้าของไปอักเอานี่ไหม
เก็ตสองแหละถือแล้วปูมันนี่
อืม
ยืนแล้ว
ครับผม
เจ้าของไปหักอักเอาตั้งอื่นพุ่นไหม
คน คนก็สิบ่ถือหลายดอก
ครับ
เพราะว่าผู้ไปหาซื้อก่อนได้หมดแล้ว
แม่นครับผมปู
บัดนี้ผู้ไปซื้อหลังเขาพันอั้นเขาพันเศร้าแล้ว
แม่นครับ ก็เศร้าขายนะครับเนาะเพราะมันเต็มครับผม
คนเลยสิบ่ถือ
แม่นครับ ว่านนี่ครับผมเห็นเจแดงเดือดสกาวไปซื้อครับเนาะ
บ่
ไปเมาแล้วครับผมเจ็ดสองครับผม
เดือนเก่าก็มาพี่แม่เมื่อวานนี่แม่
<laughs> ค่อยไปเมาแล้วครับผมอยู่สว่าง
เดือนเก่าก็มาพี่แม่เมื่อวานนี่แม่ครับอายุอ้วนแม่
ครับผม
ก็มาจ่ายเงินอยู่พี่แม่
บู อืม ครับผมเนาะ
เขาว่าเขาก็ขายเลข
นี่ครับผมเด้อ
หาซื้อน้ำเขาล่ะจันนะก็ซื้อผู้ใดก็ซื้อก็ถึงน้ำเขานั่นล่ะ
นี่ครับผมเนาะ พอพอมากพอพอ
มัก
ครับพอ
ไม่ถามใครเดียวกัน
จากเหลือครับคุณบ่มากน้ำ
ถามกันมันเดียวกันเบิดมึง
งั้นบ่พอ
แม่
อ๋อครับ ค่ายเดียวกันครับผมเนาะ ปูชัยว่านกับปูดมไส้ครับผม นี่ครับ โอ้ดังมากครับผมงวดนี้เจ็ดสองครับผมเนาะ
นั่นแหละล่ะ
ดังตั้งแต่ต้นงวดแล้วปูเนาะครับผม
แค่ผู้ใดเอามาก่อน
ครับ ดังแต่มือเหล็กออกผมไม่ไม่ได้ปูมือหลังมาดังเลยเจ็ดสองครับผม ตรงกันเรื่องมือผืดครับผมปู
เขาก็บ่รับ
แต่ว่าแต่ว่าปูหาเจ็ดแปดดับ
บ่บ้าง
ดับที่ปูเจ็ดสอง <laughs> ไปหาเราว่านี่ครับผม
ว่างหันแล้วก็ไปหยังว่างหัน
เราไปเจ็ด
หาศูนย์ตัวว่างหันว่าแม่น
เจ็ดสามปูเจ็ดสามกับศูนย์สามครับผมลองกันที่แล้วนี่ เขาครับ นี่ครับผมเนาะ ปูหาเจ็ดแปดครับผม ดับเจ็ดสองครับผมเนาะ
เออ
นี่ครับ แต่ว่าทุกอาจารย์ครับผมเด้อให้เจ็ดสองมากครับผมเนาะเอาครับผมนี่ครับ
มัน มันบ่มีผู้ใดดับได้ดอก
แมนครับผมปู
ก็เบิ่งตามสูตรนั่นล่ะ สูตรว่ามันบ่เคยมาก็สิว่า
หาเจ็ดแปดอันดังได้บ่หนึ่งหันน่ะ
บอกครับผมปู
ตัวไก่พ่อเบียงตัวข่อยเบิ่งอันคลิปเจ้า
นี่ครับผมเนาะ
ครับพ่อใหญ่อันนี้ก่อน
สามเจ็ดสองหาหนึ่งสามหาหนึ่งครับผม
พ่อใหญ่ยังก็พ่อใหญ่พ่อใหญ่
ถ้าไม่มีเจ็ดกับหนึ่งครับผมเนาะปูว่าครับผมบน
ผู้เพิ่นอยู่หั่นผู้ชายนะพ่อใหญ่
บนถือเลขครับผมงวดนี้ครับผม
มีในซัก
เออพ่อใหญ่ศักดิ์
นี่ครับ
เดี๋ยวตัวนั้นมาตัวนี้มาก็พ่อใหญ่ศักดิ์อยู่หั่น
พยศักดิ์ดิ
เฮ้ย พ่อใหญ่ศักดิ์ไปบ่งใดมันก็ลุยบ่งหั่นล่ะสนอง
พยศักดิ์นี่ประยุงนั่นครับผมน้องปูว่าครับผม
อันนี้ซักเสี้ยนเด็กดับ
อืม
ครับ
มาอยู่ค่ายอันนั้นอันพหัสนี่ก็พหัสดับคือกัน
นี่ครับผมเด้อ
มันไปฟังเหล็กน้ำกันอยู่เฮียนจีแดงคนตัว
ครับแมนอยู่ครับผมปู
ไว้เงี้ยสัก
นี่ครับผมเนาะ
อันถึงว่านั่นเออเด้อ
บรรยากาศอยู่ที่วัดปูชัยวาดครับผมเนาะ จะมาถามพ่อครับผม
ไปแล้วมั้ง แล้วแล้วมั้ง
เป็นไงพ่อ
เอาโลดเอาโลดเอาโลดว่ะเอาโลดเอาโลด
ฮะ ตัวใด ตัวใดพ่อ
บ่มักแล้วมักหาแปดพุทธเลขตัวนี้
มักน้ำเพิ่นบอกเกตสองนะ
บ่
คือว่ามักน้ำเพิ่นคือดังเท่งวันนี้เกตสองพ่อ
จัก ดังดังกระซังไม่ได้ออกเตะดาบข่อย มันเรียกมันยังตัวคือเก่าอยู่
แม่นบ่
อืมยังคือเก่าอยู่
อืม
นี่เขาเจ้าหา หากับเจ็ดเลย
ครับหากับเจ็ดครับผม
เด่น เด่นมาแล้วหากับเจ็ดแม่เบียนะ
ครับผม
วันนี้
แล้วพ่อ
ก็ยังหาแปดกับหาเก้าเท่านี้
ก็ดิ้งข่าวว่าปูปูถือเป็นล้านกว่านะปูใช่บ้าน
หลายล้าน
หลายล้าน ป้าครับผมเนาะ ปูว่าดิ้งข่าวว่าถือหลายล้านครับผม
อันแต่นับอยู่นี่มันหาแสนนะอยู่บ้านเฮานี่อยู่อยู่บ้านเฮาดอนนี่ตั้งหาก
ครับผม ครับ ป้า
นี่หาแสนนี่นี่อยู่นี่
หลายล้านดิ
หลายเห็นบ่ล้าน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 กว่านี่ล้านเจ็ดล้านแปดนี่ละ
ล้านเจ็ดล้านแปด อืม
แต่พูดพันสู้ลมใส่เสียบ่ได้
ครับ
ขาย โถบันต้องแซงเอาเบิด
อ๋อ
เขาไล่เอาเบิดนี่เลยผู้นี้ไปซื้อโอ้ยเบิดแล้วเบิดแล้ว
ครับ เขาบอกขายให้ติเบิดละติ
อืม อยู่คุมว่ากับเบิด
อืมครับ มันดังไม่พอเนาะ
มันดังเลย
มันชนกันแปดสามครับผมคนที่แล้วนี่
แปดสามห้าแปดสาม
ครับผม
ห้าสามแปดดอกแต่ว่ามันออกห้าแปดสาม
เข้าหาแปดสามครับผมเนาะ
คันคันคันออก สามแปดห้านี่แหงสิตนาย
แม่นครับผมพอคันออกคันออกสามแปดหาเนาะ
เพราะว่าถือคือกัน
คนถือหลายก็เก่าด้วยพอเนาะแปดหากระดังครับผมคนที่แล้วนี่
หลาย หลายโอ้ยเจ้าจัน
ครับผมเด้อ
เอาเอาไหมเอาไหม
ครับผมพอเอาครับผมเนาะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม